สิ่งสำคัญในการเล่นกอล์ฟมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มตีได้แล้วนะคะ ก็เลย custom ก้านเองนะคะ
สอนให้เป็นโปรครับ
สอนเป็นโปรทนิก สวยเฉย
โคตรงามเข้าไปออนแล้วครับ
สวยเฉย เรายังไม่เก่งนะคะ ปายก็จะซื้อลูกกอล์ฟมือสอง คุณจะต้องมีกระเป๋ากอล์ฟนะคะกอล์ฟก๊อกก๊อกแก๊ก ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากเก่งกอล์ฟแล้วคิดว่าดูกอล์ฟก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแล้วจะตีกอล์ฟเก่งเปลี่ยนช่องไปเลยค่ะ ช่องเรานะคะจะไม่มีสาระใดๆเกี่ยวกับกอล์ฟมากมายนะคะ ดูไปก็จะไม่ได้เป็นโปรนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เก่ง วันนี้นะคะไปอยู่ที่สนามกอล์ฟชื่อว่าธานนท์กอล์ฟวิวนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นสนามที่ไม่ถือว่ายากอะไรกันสำหรับมือใหม่นะคะ เพราะว่ามันมีน้ำน้อยบังเกอร์น้อย มีทรายน้อยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีทางเหมือนพื้นที่มันเป็นแบบขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไร คนถามมาค่อนข้างเยอะนะคะ ว่าจริงๆแล้วปกติเนี่ยสิ่งสำคัญในการเล่นกอล์ฟมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะนั่นก็คือเชื่องชึงไม้นะคะ คือไม้เนี่ยของปายนะคะ ใช้ยี่ห้อเอปอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ไม้มีสองแบบนะคะ อันนี้คือเหล็กนะคะ ต่อมานะคะมี driver จะเป็นไม้หนึ่งที่ drive ยาวที่สุด แล้วก็จะใช้ หนึ่ง ครั้งใน หนึ่ง หลุม มีหัวไม้นะคะ หรือว่าเป็นไม้ไฮบริดก็จะเป็นไม้ที่ยาวออกมานะคะ แต่ว่าหน้าตาเนี่ยจะไม่เหมือนเหล็กนะคะ อันนี้ของปายจะมี fairway wood ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่ยาวออกมาอีกนะคะ ซึ่งปายตีไม่ได้เลย และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือพัตเตอร์นะคะ เราใช้ TaylorMade Spider นะคะ ปกติชุดของผู้หญิงกับชุดของผู้ชายเหมือนกันไหมไม่เหมือนค่ะ ของผู้ชายเขาจะหนักกว่านะคะ ของปายเนี่ยใช้เอปอนนะคะ สิ่งสำคัญก็คือว่าจริงๆแล้วปกติเวลาซื้อไม้ใช่ไหมเขาก็จะมาเป็นแบบทั้งหัวทั้งก้าน แต่ของปายเริ่มตีได้แล้วนะคะ ก็เลย custom ก้านเองนะคะ ปกติผู้หญิงอ่ะก็จะใช้ก้านหนักประมาณ สามสิบ ของปายใช้ประมาณ ห้าสิบห้า นะคะ เพราะว่าเรามีแรงเยอะขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา custom หัวกับตัวก้านเนี่ยให้พอดีกับเรานะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยตีไกลขึ้นเก่งขึ้นนะคะ เอาล่ะ เราจะมาดูราคาไม้กันนะคะ ไม้มีเริ่มตั้งแต่ประมาณ สองหมื่น บาท ไม้ปลายนะคะ รวมหัวประมาณ สี่หมื่นห้าพัน แค่หัวอย่างเดียวนะคะ ก้านอีกประมาณ สองหมื่นห้าพัน รวมแล้วก็ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะคะ ของปายถือว่าเป็นไม้ที่ค่อนข้างแพง คือจริงๆ ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นนะคะ ก็อาจจะยังตีไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่ามันตีค่อนข้างยาก จะบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็มีหลายอันมากที่ตีง่ายนะคะ เช่น เอ็ก ซี โอ นะคะ มี Ping Lady นะคะ เขาก็บอกว่าตีง่าย แต่เหตุผลที่ซื้อ Epon เนี่ย เพราะว่าเราชอบเสียงของมันนะคะ ตอนไปลองเนี่ย คือตั้งใจจะแค่แบบเออลองเฉยๆ ไม่ได้ซื้อหรืออะไร แต่ว่าเราบังเอิญชอบเสียงเขามากๆ ครั้งแรกที่ปายเรียนกอล์ฟปายไม่ได้ซื้อทั้งชุดนะคะ ซื้อแค่หนึ่งไม้เป็นเหล็กเจ็ดเป็นมือสองนะคะ หลักพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วพอเริ่มตีได้ก็เริ่มเอาไม้เก่าของคนอื่นนะคะ มาตีก่อน พอตีเริ่มดีขึ้นถึงจะซื้อไม้นะคะ เปิดชมหน้าโปรของปายนะคะ
สวัสดีครับ
ทักทายหน่อย <laughs> เขาปกติเขาไม่สอนนะคะ คิวเขายากมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ ย่ายคิวง่ายแล้วฮะ
ออนบอร์ดให้เขาสอนได้นะคะ
ใกล้เลิก
ชื่อไฮนะคะสำหรับใครที่อยากเรียนกอล์ฟนะคะ ก็แนะนำค่ะ วันนี้เขามาสอนคุณธนิกด้วยนะคะ
สอนให้เป็นโปรครับ
สอนเป็นโปรธนิก
เพราะเดี๋ยวอายุสี่สิบจะไป European Tour ครับ
ว้าว เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้คือเหล็กนะคะ พัตเตอร์ อันนี้เป็น sand wedge นะคะ ของพี่นิก พี่นิกใช้ TaylorMade พี เจ็ดเก้าศูนย์ ตีไกลมาก พาสามนะคะ ร้อยสิบถึงปะวะ ถึงดิ สวยเฉย
โคตรงามเข้าไปออนแล้วครับ
สวยเฉย สิ่งสำคัญต่อมานะคะ นอกจากไม้กอล์ฟที่เราต้องมีนะคะ คือลูกกอล์ฟค่ะสำคัญมากนะคะ ลูกกอล์ฟนะคะมีหลายแบบมากอย่างปายใช้เรายังไม่เก่งนะคะปายก็จะซื้อลูกกอล์ฟมือสองสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายลูกกอล์ฟนะคะ ราคาตกลูกละประมาณ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ บาทแล้วแต่นะคะ ลูกกอล์ฟในการตีกับลูกพัตนะคะ ใช้คนละแบบเพราะว่าลูกพัตของปายจะหนักกว่าลูกกอล์ฟธรรมดานะคะ มีของผู้หญิงด้วยนะคะ ลูกมันจะเบาลงนะคะ แล้วก็ตีไปได้ไกลขึ้นนิดนึง แล้วก็ลูกใหม่นะคะ กับลูกเก่าต่างกันยังไงลูกใหม่มันทำให้เราตีได้ระยะมากๆนะคะ แต่ว่ามันเปลืองเพราะมันแพงค่ะ เดี๋ยวปายจะให้ดูลูกพัตของปายนะคะ เสกมนไว้ด้วย <laughs> ลายเซ็นพี่นิกนะคะ แล้วก็มีเส้นแบบนี้นะคะ การที่มีเส้นเนี่ยมันจะทำให้เราตั้งได้ตรงขึ้นนะคะ จริงๆลูกกอล์ฟหลายๆลูกเขาก็จะมีเส้นอยู่แล้วเห็นไหม แต่อันนี้เราตีเส้นเพิ่มนะคะ เพื่อให้เราแม่นขึ้นในการวัด เพราะว่าเวลาเราวางลูกเนี่ยมันจะต้องแบบมีขวานิดซ้ายนิด ซึ่งคำว่านิดมันคือนิดจริงๆ แล้วเราก็จะดูไม่เห็นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกกอล์ฟน้ำหนักมีผลมากนะคะ จะทำให้น้ำหนักดีในการพัตลงนะคะ อากาศดีเหมือน สิบห้า องศานะคะ แต่จริงๆตอนนี้จะ สามสิบ แล้วจ้า สิ่งต่อมาถ้าจะออกรอบได้นะคะ นั่นก็คือคุณจะต้องมีกระเป๋ากอล์ฟนะคะ ในกระเป๋านะคะจะมีไม้ได้อยู่ประมาณไม่แน่ใจ สิบสาม หรือ สิบสี่ อันนะคะ ซึ่งจะเป็นเหล็กโดยมากก็จะเป็น หก เจ็ด แปด เก้า pitching แล้วก็มีของปายมี A นะคะ มี driver มีพัตเตอร์ บางคนมีพัตเตอร์หลายอันก็มีเหมือนกันนะคะ ถุงจะเก็บอะไรบ้าง ถุงก็คือจะเป็นช่องๆใส่เหล็กนะคะ มีช่องตรงนี้ เอาไว้ใส่ลูกกอล์ฟใช้ยี่ห้อ จี โฟร์ นะคะ จริงๆมีหลายยี่ห้อมาก แต่ จี โฟร์ ก็ค่อนข้างสวยนะ จะใส่ลูกพัตไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็มีทีต่างๆอยู่ข้างบนเช่นกัน เขาก็จะมีช่องนะคะ ไว้เก็บของไปมี cover นะคะ ไว้สำหรับกันฝนด้วย อันนี้จะเอาไว้ใส่ร่มนะคะ แล้วก็แนะนำนะคะ กระเป๋ากอล์ฟควรจะมีแบบอันนี้มาไว้สะพายหลังเพราะมันหนักมากสำหรับผู้หญิงนะคะ แล้วก็มีขานะคะ เอาไว้ตั้งถุงกอล์ฟได้ มีช่องหนึ่ง มีสอง มีสาม มีช่องนี้อีก ฉันใส่อะไรไว้ในนั้น ไม่เคยใส่อะไรไว้เลย เราต้องไป drive ก่อนนะคะ เพราะว่าถึงแล้ว หลุมนี้มีน้ำอยู่ข้างหน้า มาดูกันนะคะว่าจะรอดไหม
เค
ยิ้มใส่ค่ะ ส่งจุ๊บค่ะ สำหรับอุปกรณ์กอล์ฟถ้าจะออกรอบได้นะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็ต้องมีไม้จริงๆในสนามบางสนามนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีไม้ไปเขามีไม้ให้เช่าด้วยนะคะ แต่ว่ามันจะไม่เข้ามือเท่ากับแบบตัวของเราเองนะคะ มีลูกแล้วก็มีถุงกอล์ฟนะคะสามอย่างนี้ก็เอาออกมาออกรอบได้แล้วนะคะ เดี๋ยวปายจะให้ดูทีของปายนะคะ เป็นทีสำหรับมือใหม่ ปายชอบใช้ทีแบบนี้นะคะ จริงๆอ่ะแคดดี้เขามีทีให้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อมาก็ได้ แต่ว่าทีของแคดดี้เนี่ยเขาจะไม่ได้มีเหมือนระยะแบบนี้นะคะ เขาก็จะเป็นอันตรงๆไปเลยนะคะ แล้วแต่เราปะ ซึ่งพอเรายังไม่เก่งพอนะคะ ไอแบบเนี้ยมันทำให้เรารู้เลยว่าระยะเราประมาณเท่าไหร่ เป็นระยะที่พอดีกับเรา บางคนเนี่ยเขาก็ชอบทีสูงหน่อยแล้วก็ลูกนะคะ แต่ของปายเนี่ยจะชอบทีต่ำนิดนึง เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันที่เหมาะนะคะ ที่มีหลายแบบมากก็ต้องลองดูนะคะ เพราะว่าสำหรับปายปายรู้สึกว่าทีมันทำให้เราตีกอล์ฟได้ดีขึ้นนะคะ drive ได้ดี โอเคค่ะกอล์ฟก๊อกแก๊กวันนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าสิ่งสำคัญในการมาออกรอบก็คือชุดเหล็กไม้นะคะสำคัญมากทำให้เราตีดีตีไม่ดีได้เลย ถ้ามัน custom แล้วเข้ากับตัวเรา อย่าลืมนะคะ ต้องมีลูกแล้วก็มีถุงกอล์ฟด้วยหลุมนี้เป็นพาร์สามนะคะ ระยะประมาณเท่าไหร่นะคะพี่ลำ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบเราจะใช้
ทวนลม
fairway wood สี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะ on ไหมเราเล็งอะไรเล็งธงปะ
เล็งธงเลยค่ะ โอเค สวยค่ะ